สวยเนี่ยพี่
พี่ว่าจะถามอยู่แล้วว่า พวกเราไม่โดนกันบ้างเหรอ พวกพี่โดนไปหลายตัวแล้ว เจ็บต่างๆอันนี้อะไรไหน
ดูคอนี่
นี่เหรอ ต้นนี้นะครับรักษาอะไร
เจ็บ
ฮะ
เจ็บคอ
แก้เจ็บเข่าเจ็บข้อใช่ไหม
เจ็บคอเจ็บ
เจ็บข้อเจ็บเข่าไม่กินหอมเหรอ
กินได้นี่
ต้นไม้ชนิดนี้นะชาวมันนี่หรือซาไกเนี่ยเขาจะเอา ยางของมันนะครับไปทำพิษลูกดอกครับ ถ้าเกิดว่าเขาเป่าลูกดอกนี้ถูกสัตว์หรือว่าถูกบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยเข้าไปเนี่ยพิษมันก็จะแล่นหรือว่ากระจายตามร่างกายแล้วก็ทำให้เสียชีวิตนะครับนี่คือต้นไม้ต้นนี้แหละนะ เขาจะรู้เฉพาะกลุ่มของพวกเขานะครับนี่เวลาเขามาเอามาทำเป็นลูกดอกอาบยาพิษเนี่ยเนี่ยยาพิษเนี่ยต้นนี้แหละแต่ว่าเขารอเอายางก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นสดๆเนี่ยเขาจะไม่เอามือจับนะเพราะว่ามีผลอันตรายต่อร่างกายเขา นะครับเขาก็จะรอให้ยางมันออกนั่นไง น้ำน้ำออกแล้วนะน้ำยางออกแล้ว มาดูใกล้น้ำยางออกแล้ว
Kayak kena dog.
อ่าน้ำยางออก อืม ขึ้นเขาแล้วทีนี้ นะครับ เมื่อกี้ ลงห้วยลงหนอง ผ่านลำธารมาทีนี้ก็ขึ้นเขาแล้วนี่ก็เป็นหัวมันใช่ไหม ของชาวมันนี้เวลาเขาจะกินเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะมากินข้าวนะ เขามากินหัวมัน